อ้าวพี่น้องครับได้เวลาหาแจกซอยจุละบาทนี่มามามา ผู้ใดแน่ว่าหัน
ดีโดเบล
เอาปัญญาใจเอาปัญญาใจก่อนนี่อ่า
ครับเอาไปใส่ไป
อ่าพี่สาวโคราชพี่สาวโคราช
โอ้ กองสุดท้ายดินกองใหญ่ดิน
เอ อโอ้กองไงเลยตัวนั้น้
โอ
พี่สาวโคราชหนึ่งกองครับครับผมเริ่มต้นไปไปดิไปหารอดีโดเอา
เอาด้วย
เอาก่อนหมูได้เลยมันสิบ่หลง ดีโดกับพระเอกเบล พอจะใช่ไปแล้วดีโดเอาดีโดพี่สาวโคราช
เบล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 
เบลไม่ใช่ละเบล โอเคครับได้แล้วนะ อย่าฝ่าเปิดเพลงเถินพี่น้องเอ้ยว่างั้นคือบ่เปิดวะ จวดจวด เอาอันนี้เอาของเจ้าของที่นั่น
ครับผมขอบคุณหลายๆครับพี่บัวครับ
พี่บัวครับผมโอเคคร
ขอบคุณมากๆครับผมั
บขอบคุณครับนี่พระเอกเบลมาหลายแล้วนั่น
เอาเจียวเร็ว
ของพี่สาวโคราชเอา เบลเบลพี่สาวโคราชเบลเบลขอบคุณครับ
เอาเอาห้อมกันไปลวก
ครับผมไปบ้านนี้เดี๋ยวขอสิไปอัน ผ้าเอ็ดดี้ ผู้ใดสิยกให้คอยบ้านนี้ผู้ใดสิพายกไปแจกกันบ้านนี้มามา มายก บ่นักดอกจบไป เอาไป ไปเลยไปเลยไปหารอแจกบาทนี่พี่น้องเอ้ยผู้ใดแน่อยู่ไสแน่ละบาทนี่ใส่ละแดนเซอร์คอยผู้นั้นอยู่ไสละ โอ้ อ้าวจานดำ สองกองกองหนึ่ง กองหนึ่งพี่สาวโคราชอีกกองหนึ่งพี่ พี่บัว
อ่า
พี่บัวหนึ่งกล่องพี่สาวโคราชหนึ่งกล่องครับออดำครับ
ครับ
โอเค
กินของพอดี
พอดีครับกินข้าวพอดีเนาะ โอเคครับเราเขียนออกก่อนออดำไปแล้ว
เออเขาสิไปลวกลวกของ
แล้วก็พี่สาวโคราชให้ออดำอีกหนึ่งกล่อง นะครับ บาทนี้เอาออทิมอยู่ไหนออทิม
เครื่องหัด
ว่า ไปไปต่อเฮาเอ็ดดี้เฮา นี่นางเอกให้ว่าให้ลวกให้ว่าสันว่าเอาเอาลวกลวกลวก
เออเดี๋ยวไปลวกให้ดอก
นี่บ่แดนเซอร์เสื้อเขียวอ่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เปลี่ยนขอบคุณ
โอ้กองหนึ่ง
ถ้าเปลี่ยนแล้ว
อาบน้ำแล้ว
จากแม่พี่ไล
โอ้ขอบคุณแม่พี่ไลขอบคุณครับ
จ้าโอเคครับเห็นว่าจมอยากกินซอยจูมันก็แล้วให้กองหนึ่ง
บ่ค่อยได้กินดักเทือขอบคุณครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะไปเอ็ดดี้เข้าไปต่อบัดนี้ ยกไปเลยพุ่น ไปทางพุ่น เออโอ้ยยกผู้เดียวนี่ไม่ขออะไรยากนะตึงตึงยกตึงสิไปขีดซื้อออก บาทนี่ผู้ใดเนี่ยบาทนี่เทียมควันไหวนี่ยังยกให้ผู้ใดเนาะเทียมควันไหวนี่เนาะ
หาแจกสิ้นมาครับ
<laughs> ทีมซอยจูครับ
ที่ว่าแจกซีนครับ เอออยู่ไหนล่ะ
อ่ะโอเอโอเอ
โอเค
มีมี่อยู่ไหนมีมี่
เนี่ยเดี๋ยวพูดให้ก่อนเดี๋ยวคือเอินหลายคน
จะแล้วเห็นพระเอกตุ้มเสียออก เอาเข้าไปเลยโอเอกับสายฟ้าอยู่ไหมลูก
จ้าเอ๋มาเอ๋มาซอยจุ
มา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  เอาซอยจูก่อน
เก็บเอาเลยค่ะ
คนละกล่องวะ
คนละกล่อง
สวัสดีค่ะโอเอค่ะ
จากพี่บัว
อ๋อพี่บัว
จ้าจากพี่ยังก็
พี่บัว
ซื้อกันนะเพื่อนนั่นไหม
พี่บัวนั่นละ
เออกันนะมาที่ว่าสิริภายังก็ จีราภาพี่จีราภา
คนแล้ว เอามาไม่ใช่ป่ะ
พี่บัวนี่แหละเอาสายฟ้าเอาหนึ่งลูกโอเคคนละกล่อง
อ่า
โอเคค่ะป้าไปต่อบัดนี่
ไปเฮ้า
ไปแอดดี้ผ้าเลาะ
เออ
อืมเอามาทางพี่ให้ลุงตู่ลุงตู่
ดีจังตุ้มบ่นี่
ลุงตู่ครับมารับมอบหน่อย ซอยจุ นวดแผนไทยก็มีบัดนี่ เอาหากล้องก่อนเดี๋ยวมือมือเอาอีกหากล้อง ของทีมคอนวอยให้ลุงตู่รับผิดชอบเลย ครับ
เดี๋ยวให้ลุงตู่เป็นตัวแทนรับมอบก่อน
ใช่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 
ครับผมโอเคครับ
ครับ
กี่กล่องนะ
ห้ากล่องพรุ่งนี้อีกห้ากล่อง
ของใครครับ
ของพี่ดวงพร
พี่ดวงพรเนาะ
ครับพี่ดวงพร
ขอบคุณขอบคุณหลายๆครับเด้อสำหรับพี่ดวงพรครับที่ให้ซอยจุในวันนี้ห้ากล่องครับให้ทีมงานคอนวอยครับ
พรุ่งนี้อีกห้ากล่องนะ
ครับผม
มันมันไม่พอกัน
สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยนะครับ
ครับ
ทวีคูณทวีคูณครับ
จ้าพี่ดวงพรที่เปิดมา
ขอให้เจริญเจริญเจริญรุ่งเรืองรุ่งเรือง
จ้า ที่เปิดมาตอนกลางวันนะแม่
ร่ำรวยตลอดปีโชคดีและมั่งมีตลอดไป
จ้าโอเค
พี่ดวงพรบอก
ครับ
อ่ะไม่ใช่พี่อมพรพี่ดวงพร
พี่ดวงพรที่เปิดมาตอนกลางวันน่ะนะ
ครับผมครับผม
ครับโอเคครับขอบคุณครับพรุ่งนี้เอาอีกห้ากล่องครับทีมคอนวอยครับขอบคุณครับ ครับปัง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 นะครับขอบคุณพี่ดวงพรนะครับ
ครับ
แน่ปลาหัดก็ได้มาแล้วโอ้พระเจ้าตัวให้ เอาอีกกล่องหนึ่งของปลาหัดจากพี่สาวโคราชอันนี้คนละอัน
อันนี้
ขอไว้เจ้าแต่ตอนซ้อยเจ้าเอานะพอ
คือตอนเฉพาะ
อันนี้พี่สาวโคราช
แล้วมัน
เออเอาเฮียรถนะให้เรา เฮียรถโอเคครับไปต่อเฮาผู้ใดยายดอนเห็นแล้วยายดอนแซกกี้เห็นแล้วมามา โอ้เพลงมาอีกแล้ว เอาแซกกี้หนึ่งกล่องจากพี่บัวจากพี่บัว เอาจัดไปจัดไป
โอ้ยมีไรซื้อเขาแล้ว
เออแซกกี้จากพี่บัวครับหนึ่งกล่องครับ เอาไปครับแซกกี้หนึ่งกล่องครับจากพี่บัวครับผม โอเคครับ
ขอบคุณครับ
จวดจวดจวด อ้าวยายดอนเห็นแล้ว
ขอบคุณครับ
พี่สาวโคราช
ขอบคุณพี่สาวโคราช
จ้าซอยจูครับจากพี่สาวโคราชครับ
ตลอดเลยไม่เคยลืมไม่เคยลืมยายดอนเลยขอบคุณนะครับตอนนี้ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับพี่สาว
ค่ะ ขอบคุณ จ้า
ค่ะ
โอเคครับ นี่ไงออดิโนเห็นแล้วโอ้ยน้ำหาเบิดมือเอาซอยจุหนึ่งกล่อง จากพี่สาวโคราช จัดไปเลยขอบคุณครับ
ซับเด็ดแต่ควานหา
เลือกเอาเลือกเอาเออสั้นตะควันเลย
แก่ซอยจุ
ครับผม
นี่น่ามีบ่นี่น่ามีบ่
นี่น่าโอ้ยนี่น่าบ่กินดอก นี่น่าแม่ไม่ให้กินลูกก็สันว่าแม่วะ เออ
เห็นไหมพี่จอยๆพี่มีแต่ขี้กระตือก
หนางอเลยวะ เดี๋ยวไปลวกเอานี่ไงทอดหมูหอมหุยๆอยู่เนี่ย ไปไปรอต่อเฮ้าบัดนี่ ใส่ละพระเอกอันพระเอกดนกับพระเอกอัน พระเอกทิม
เอาตีเขา
อาจารย์ดน อดนซอยจุซอยจุ มามาให้มาแล้วคนนี้ คนจะได้ไปอาบน้ำ อาจารย์ต้อมล่ะ จารย์ทิมจารย์ทิม เรียกให้หน่อยจารย์ต้อมจารย์ต้อม สองครับพี่สาวโคราชครับ
คนละสองเหรอครับ
ครับ อาจารย์ดนกับสองอาจารย์ต้อมกับสอง ฝากอาจารย์ต้อมด้วยนะสันเด้อ
โอเคครับ
เออจารย์ทิม จารย์ทิมกับสอง เพราะว่าอาจารย์ทิมนี่พี่สาวโคราชหนึ่ง แล้วก็พี่ พี่บัวอีกหนึ่ง
อืม
อ่าเป็นสองอาจารย์ทีมก็สองหกกองไปสามคนพระเจ้าโอเคครับไปแล้วสามคนครับอทีมอดนอต้อมไปแล้วครับไปแล้วโอเค เรือไผ่บัตรเนี่ยเฮ้า ได้อาจารย์ตุ้มมาพอดีมาแม่ เอาสร้อยจูดิ พี่สาวโคราชดิเอาให้นะลูกพี่กองหนึ่ง เออ อาจารย์ตุ้มนั่งอยู่นี่เราคอยเมื่อยแล้ว
การน้ำหาคือแต่ก่อนเหรอ
แมน
วันต่อ
พี่สาวโคราชหนึ่งกล่องครับพระเอกตุ้มได้แล้วครับบัตรยังผู้ใดแน่บัตรนี่ ยังมีมียังเสียออกยังต่อโชค
นั่นตอนนี้เป็นอะไรแม่
บ่เออเดี๋ยวยังไปหาแป๊บหนึ่งโอเคครับพระเอกตุ้มได้แล้ว อ้าวมาแล้วมาแล้วพระเอกเล็กธนกิจสองกล่อง จากแม่พี่ไล
ขอบคุณครับ
อ่ะมา
พี่ไลนะครับ
ครับผม เอาแอดดี้จัดไป สองกล่อง
เสริมสร้างกี่กระตึกไอ้ตัว
เสริมสร้างกี่ถือตัวกินดีเนาะซอยจูเนี่ยเจ้าก็ดีเนาะ
กินดิบครับ
ปานพระเอกเต้ เจ้าก็ดี
กินสองกล่อง
สองกล่องเลยโอเคครับขอบคุณครับบัดนี้ไปหาพระเอกเต้บัดนี้
โอเคครับ มาท่านมาเป็น
บ่ท่านมาบ่
เออมาท่านฮอด
เอาไปหามิมี่มิมี่
มีมี
มิมี่มิมี่ เออแดนเซอร์ เออพ่อใหญ่วิทูลนี่ได้สองกล่อง บ่ได้เด้
พี่เสียไปก่อนนี่
พ่อใหญ่วิทูลสองกล่องเออกับเต้กับมิมี่ไหมก็ครบตัวนี้
เลือกมันมีกล่องไหม
เอา อ่ะพ่อใหญ่วิทูลสองเต้หนึ่งมิมี่หนึ่งแหมกะซี่แหม เออ กะสิเหลือเสียออกกับต่อโชคมืออื่นจังเสียได้เพิ่นไหม บ้าใส่ล่ะอยู่ตั้งหันติ ไปสันโอ้โอ้ล่มล่ม ไปหามิมี่ก่อน วันนี้ซันตาคลอส แอดดี้นะครับ ซันตาคลอสแอดดี้เป็นคนย่างมานี่ซันตาคลอสออกนะทา ทาหัวบ่เห็นหัวเห็นหางเลย อ๋อมิมี่กำลังว่าไม่อยู่นู่น ขออนุญาตหน่อยนึง ขออนุญาตมิมี่หน่อย มิมี่ขออนุญาตหน่อย
ห้าหรือสองบอก เอา
มิ
เป็นวะ
ขออนุญาต
ก็ได้แหละ
ขออนุญาตกล่องหนึ่งพี่สาวโคราช
ขอบคุณค่ะ
จ้าโอเคค่ะป้าป้าเดี๋ยวบ่รบกวนครับบ่รบกวนได้ลงแล้วเด้อ ครับมิมี่เอามาม่าว่าไงมาม่า มาม่าสั่ง
อันนี้โมโม่
โมโม่บ่
เออโมโม่
ป้าโถ
แล้วแล้ว
มันกินจะได้มันจังซอยครับซอยเนี่ยแต่คน
พวกเราพวกเราอัน
ฮะ
ใส่ไม่ได้เอาไป
พ่อพี่น้องมาแล้วตัวนี้ ไป
โม่มากินซอยจูดอก
โมกินหรอซอยจุกินหรอ กินไหมได้ทำให้พิเศษ
โอ้กินเป็นกินเป็นยูเห็นว่ากัน
ไป เดี๋ยวยังไงพิเศษ
ขึ้นด้วยนะ วันนี้
แต้ว
ส้ม
ไปหาพระเอกเต้กับพระใหญ่วิทูลบัดเนี่ย อ๋อ อ่านบ่ได้ขายจ้ารอแจกจ้า
โอ้มันก็บ่ได้เห็นก็มันสวยเนาะ เออโอ้ยเซ็กซี่
เออเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีรางวัลให้ดาวไก่น้อยอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำอีกคลิปหนึ่งเอาคลิปนี้จบก่อน
ดาวไก่ย่วง
จ้า ไก่ง่วงไว้ก่อน
ไก่ย่วงเอาไว้ก่อนพอละ
ไป หาพระเอกเต้กับพระใหญ่วิทูลยังจะกองหัวหน้า
สาม
สามกองพระเอก พระเอกเต้กองหนึ่งพระใหญ่วิทูลสองกอง เออพอดีคลิปนี้เอาไว้นี่ก่อนเดี๋ยวแต่ว่าเสียออก กับต่อโชคเอาไว้มือหน้าเพราะว่ามือนี้เบิดแล้วครับพี่น้องพ่อพ่อแล้วก็ทีมคอนวอยก็เอาไว้มืออื่น หากอง พระเอกต่อโชค หนึ่งกองเสียออกหนึ่งกองติดหนี้ไว้พรุ่งนี้ถึงจะทำเพราะว่าวันนี้สิ้นหมดก่อน นะครับ เอาโอเคครับพี่น้องคลิปนี้ขอบคุณซันตะควัดเอ็ดดี้ที่ผ้าล้อแจก นะครับ
เนี่ยค่าจ้างอะไร
ข้ามากินบักองุ่น
หมักส่วนละมุน
เอาองุ่นไก่พันธุ์
พันต่อ
อันต่อไป
ไป
ขนมกูกับเบิร์ดอีกคน <laughs> เอาโอเคพี่น้องครับคลิปนี้ก็สิฝากไว้ซับนี้ก่อนนะครับน้องบัตรอีกะคลิปต่อไปบัตรสิเอารางวัลน้ำใจจากพี่นิพนธ์อุบลชาแนลจากพี่ๆหลายๆท่านที่ให้มานะครับเพราะว่าสิเป็น นะครับ พี่อุดดี้ธวัชชัย นะครับ พี่อุดดี้ธวัชชัยนะครับแล้วก็ พี่ พี่พิไลนะครับให้รางวัลมา พี่สาวพี่พิไลนะครับให้เสียออกมาแล้วก็จ่ายค่าข้าวยายป่วงด้วยนะครับ พี่สาวโคราชให้ตลกคนละสองร้อยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันพี่น้องคลิปนี้เอาซ้ำนี่ก่อนครับขอบคุณครับ พี่พี่อุดดี้พี่สาวโคราช นะครับพี่พี่ไล แล้วก็ใครอีกที่มอบรางวัลให้พี่นิพนธ์อุบลชาแนลนะครับผมเอาเดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันพี่น้อง